ฟู หมดก็หมดครับ เติมใหม่ยังไงคนดู เออ ช็อตแรกมาแล้ว ไหลต่อดิ เต็มหน้าไปทีคนดู คูณมาแล้วครับฟู่ ไหลต่ออีกโอ้โหเกอิชาตัวแพงคนดู เออ คูณเท่าไหร่ สิบสองยี่สิบสี่บาท โอ้ย โอเคครับก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ และวันนี้ก็พบกับผมอาเฟยไว้ให้กันเช่นเคยนะครับ และเกมวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกมค่าย pg นะครับ เกอิชาครับ การล้างแค้นของเกอิชานะคนดู เออ และทุนวันนี้ผมพกมา ห้าสิบ บาทนะคนดูผมเริ่มไต่ที่ bet สามเลยละกันนะครับฟู หมดก็หมดครับ เติมใหม่ยังไงคนดู เออ ช็อตแรกมาแล้ว ไหลต่อดิ เต็มหน้าไปทีคนดู คูณมาแล้วครับฟู่ ไหลต่ออีกโอ้โหเกอิชาตัวแพงคนดู เออ คูณเท่าไหร่ สิบสองยี่สิบสี่บาท โอ้ย ช็อตแรกสองร้อยแปดสิบเก้าบาทคนดูได้ได้ต่อลมหายใจแล้วครับคนดู ขึ้น bet ห้าเลยละกันนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคนดู ไปกันต่อครับ เออ อืมคิวไม่มาได้ไงคนดู ยังไง ขอไหลๆไม่ไหลนะคนดู อืมคิวเต็มหน้าไปทีห้าสิบสี่บาท คูณต้องมาโอ้โห คูณหายไปไหนอะฟู่ เออ ถ้าคูณมาเมื่อกี้นี่ผมบอกเลยนะคนดู รวย ห้าสิบสี่บาท ถ้าคูณสักสิบเนาะเอออุ้ยมาแล้วครับ ขอไหลต่อดิ เออ เกอิชามาเต็มหน้าไปที ยังไง หุย เขาเรียกว่ามีดอะไร มีดนินจาเหรอคนดู มีดอะไรอ่ะ ผมไม่รู้จัก โอ้โหห้าสิบสองบาทคูณสิบสี่ เจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทเลยนะคนดู เออ มาแล้วครับ หนึ่งพันบาทขึ้นมาแล้วครับ ฟู่ มีดนินจาไป หุย ร่มอ่ะ เข้าไหมคนดู scatter เข้าไหมลุ้นก้อนครับ จังหวะนี้ต้องเข้าแล้วแหละ ฟู่ หุยเลยได้อุ้ยเข้าเลยครับคุณดู ของแท้ มันต้องแจกแล้ว จังหวะนี้ ขอเข้าตึงๆหน่อยนะคนดู เอ้ย เอ้ย เน็ตอะ เฮ้ย ได้ไง มาแล้วครับคนดู เน็ตช้าไปนิดนึงนะครับ รอก่อนนะฟู่ เออ วันนี้ขอกินหนักๆนะ ขอหนักๆได้ไหม ขอบึ้มๆเหมือนวันนั้นน่ะได้ไหม โอ้โห ทุนห้าสิบบาทเราจะจบเท่าไหร่กันนะครับคนดู มาดูก่อนมันยังไม่แจกผมเลยเนี่ย โอ้โห เหมือนหมุนทิ้งอะ ไปแล้วครับเจ็ดไม้โอ้โหเพิ่งมา มาแล้วไม่ไหลด้วยนะคนดู โอ้ ชิต โอ้ อืมไอ้หำแหล่มันบ่ได้เลยเนี่ย โอ้เกิน โอ้โหคนดูดูเขาแจกผมดีสิบแปดบาทอะไรครับเนี่ย เข้าฟีเจอร์แจกสิบแปดบาทโอ้เกินเกินเกินไปแล้วเกินไปแล้ว เออไหลต่อข้างนอกก็ได้มาข้างในก็แจกของข้างนอกแล้วแล้วกันนะครับ ไหลต่อช็อตนี้ยาวๆไป คิวต่อเออ อะไรต่อ เอ มา หูย คูณไปเท่าไหร่นะ ยี่สิบสอง หกร้อยยี่สิบเจ็ดบาทคุณดูเออพอได้ครับคุณดู พอได้นะ เออ ช็อตนี้มีนินจาต้องลงแล้ว เออเหมือนสั่งได้อะคนดู เอา เราจะขึ้นเป็นสิบแล้วล่ะก่อนดู เป็นสิบต้องมาแล้วล่ะ ทุนเรามาเยอะแล้วคนดู ผมจะไม่ให้มันลงถึงพันห้านะคนดู โอเค ช็อตนี้ยังไงคิวเต็มหน้าไปทีคุณดู เออเคมา ร่มก็ได้เออร่มตัวแพงมาเลยครับฟูเท่าไหร่ เจ็ดสิบสี่บาทคูณยี่สิบสี่ เจ็ดอุ้ยพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปดบาทเลยคุณดู เออเอาเรื่อง เบสสิบมันต้องงี้สิวะเมื่อกี้เข้าฟรีแจกสิบแปดบาทอะไรครับเนี่ยโคตรขายหน้าเลยคนดู คิวมาต่อแล้วครับรองเท้าต้องมาแล้วจังหวะนี้ไม่ไม่ก็ร่มนะอุ้ยวายเต็มหน้าช็อตนี้คุณดู อุ้ยคูณเท่าไหร่ สิบสองเท่าไหร่ พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่บาทคนดูเออเอาเรื่องจัดจัด ของแท้คนดู อุ้ยพอแล้วคนดูวันนี้พอแล้วอุ้ย ดอกนี้ขอ ไม่ไหลนะคนดู โอ้ยครับคนดูวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมมานั่งผมมาเล่นให้ดูนะครับคนดูสำหรับที่ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับคนดูสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.